ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กันที่หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะ ซึ่งเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับโรงแรมแห่งหนึ่งที่เพิ่งเปิดใหม่นั้นนะคะ นั่นก็คือโรงแรม at inn Y R U นะคะ ซึ่งโรงแรม at inn Y R U เนี่ยตั้งอยู่ข้างในข้างในมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะ เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแก่นักท่องเที่ยวนะคะ หรือเพื่อสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ แนะนำที่แนะนำเลยนะคะว่าต้องมาโรงแรม at inn Y R U นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปรู้จักกันนะคะ ค่ะและนี่ก็คือหน้า front นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแผนกต้อนรับส่วนหน้านะคะ ซึ่งแผนกต้อนรับส่วนหน้านี่ก็จะคอยให้บริการกับลูกค้าที่เข้ามาเช็คอินเช็คเอาท์ของโรงแรม at inn Y R U นะคะ ซึ่งแผนกส่วนหน้านี่ก็จะคอยต้อนรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และแผนกนี้ก็คือจะต้องจะมีการให้บริการกับลูกค้าได้อย่างดีเลิศมาก ๆเลยนะคะ ค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นที่นั่งสำหรับแขกที่มาพักของโรงแรม at inn Y R U นะคะ แล้วก็ยังมีน้ำดื่มกาแฟสดให้บริการให้ฟรีให้กับลูกค้าที่มาเช็คอินของเราอีกด้วยนะคะ ค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ จะมีการเปิดให้ใช้บริการเร็วๆนี้ค่ะ ค่ะตามมาค่ะ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้นะคะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ ฝั่งนี้ก็คือส่วนหย่อมนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ไว้สำหรับลูกค้าที่มาพักมานั่งเล่นมานั่งมานั่งพักผ่อนหย่อนใจมานั่งผ่อนคลายนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นน้ำตกน้ำตกของโรงแรมของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องกันนะคะว่ามันมีกี่ห้องนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศของชั้นหนึ่งกันนะคะ แล้วก็ไปดูห้องว่ามีกี่ห้องกันนะคะค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ จะมีทั้งห้องน้ำหญิงแล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำชายนะคะค่ะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะคะ ลิฟต์นี้ก็เป็นลิฟต์ที่เพื่อที่จะขึ้นไปชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสองชั้นสามแล้วก็ชั้นสี่นะคะ ส่วนนี้นะคะนี่ก็จะเป็นรูปภาพกรอบรูปภาพนี่ก็จะมีทุกชั้นแล้วก็ทุกห้องแปะไว้นะคะค่ะ แล้วก็ทางนี้นะคะก็จะเป็นประตูออกเพื่อออกไปทางข้างหลังโรงแรมนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องของชั้นหนึ่งค่ะ ซึ่งชั้นหนึ่งนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่ห้องนะคะ ในสี่ห้องนี้ก็จะมีอยู่สองประเภท นั่นก็คือประเภท suite luxury กับกับประเภท standard นะคะ ซึ่งใน suite luxury กับ standard นี้ในสี่ห้องนี้ก็จะมีของสามเตียงแล้วก็สี่เตียงนะคะ แล้วก็ในสามเตียงสี่เตียงนี่คือจะเหมาะกับการที่ว่าเรามากับครอบครัวมาพักผ่อนกับครอบครัวนะคะค่ะ ก่อนที่จะพาทุกคนไปดูห้องนะคะ แต่ละห้องว่ามีความแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูชั้นสองก่อนนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นชั้นสองนะคะซึ่งชั้นสองเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ห้องนะคะใน สิบเอ็ด ห้องนี้ก็จะแบ่งฝั่งนี้นะคะจะมี ห้า ห้อง แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็น สอง ห้องนะคะ ส่วนฝั่งทางนู้นก็จะเป็น สี่ ห้องนะคะค่ะ แล้วก็ใน สิบเอ็ด ห้องนี้ก็จะมีอยู่ สอง ประเภทนั่นก็คือประเภท standard แล้วก็ประเภท suite luxury นะคะ ใน สอง ประเภทนี้ก็จะมีทั้งเตียงเดี่ยว เตียงคู่ แล้วก็ สาม เตียงนะคะค่ะในก่อนที่เราจะพาทุกคนไปดูความแตกต่างของสองประเภทนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปขึ้นไปชั้นสามก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของชั้นสาม ค่ะ และนี่ก็เป็นชั้นสามนะคะ ซึ่งชั้นสามเนี่ยก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ห้องเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็น สิบ ห้อง แล้วก็ฝั่งนี้ สิบ ห้อง แล้วก็ใน ยี่สิบ ห้องนี้ก็จะมีทั้งมีทั้งหมด สาม ประเภทนะคะ จะมีทั้งเตียงเดี่ยว เตียงคู่ แล้วก็ สาม เตียงนะคะ ใน สาม แบบนี้ก็จะมีทั้งหมด สาม ประเภทก็อย่างที่บอกนะคะ ก็จะมีทั้ง Standard Deluxe แล้วก็ Connect Room นะคะค่ะ ก่อนที่เราจะพาทุกคนไปดูห้องนะคะ เดี๋ยวเราพาไปขึ้นชั้นสี่ก่อนนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นชั้นสุดท้ายของโรงแรม @INN YRU นะคะ นั่นก็คือชั้นสี่นะคะ ซึ่งชั้นสี่เนี่ยก็จะมี ยี่สิบ ห้องเหมือนกันนะคะ มีฝั่งนี้ สิบ แล้วก็ฝั่งนู้น สิบ นะคะ แล้วก็ใน ยี่สิบ ห้องเนี่ยจะมี สิบเก้า ห้องที่เป็น standard นะคะ ซึ่ง standard เนี่ยก็จะเป็นเตียงคู่ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งห้องนั่นก็คือห้อง Connect Room นะคะ มันก็จะแตกต่างไปจากห้องของ standard ไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีชื่อห้องนะคะ อย่างเช่นเหมือนห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องกล้วยไม้นะคะ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องสุไหงโกลกนะคะ แต่ละห้องเนี่ยก็จะเป็นชื่อของอำเภอใน สาม จังหวัดนะคะ แล้วก็ในสถานที่สำคัญสำคัญของใน สาม จังหวัดเรานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมห้อง Connect Room นะคะ เราไปดูว่า Connect Room เนี่ยมีลักษณะยังไงนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นห้อง Connect Room นะคะ ซึ่งจะอยู่ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะคะ ก็จะมีห้องว่าห้องจะบังตีกอค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำของห้อง Connect Room ที่อยู่ชั้นสี่นะคะ ค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ส่วนในตู้เย็นเนี่ยก็จะมีน้ำฟรีให้นะของโรงแรมสองขวดนะคะ ให้อีกสองขวดนะคะ เป็นน้ำฟรีของโรงแรมนะคะ ค่ะ นี่ก็ก็จะไม่ว่าจะเป็นกาน้ำร้อน กาแฟหรือโทรทัศน์ก็คือจะมีครบทุกวงจรค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะสำหรับผู้หญิงถ้ามาก็สามารถมานั่งแต่งหน้าอะไรตรงนี้ได้นะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นประตูหน้าต่างนะคะเมื่อเปิดก็จะเห็นวิวนะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ทางนี้เนี่ยก็จะเป็นโซฟาไว้สำหรับนั่งเล่นนะคะ หรือเรียกตรงนี้ว่าเป็นห้องนั่งเล่นหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า living room นั่นเองนะคะ ส่วนไฮไลท์สำคัญของห้องนี้นะคะนี่ก็คือทางนี้ค่ะ นี่คือประตูที่มันสามารถทะลุได้นะคะ ที่ชื่อของมันนั่นก็คือห้อง Connect Room นะคะ นี่ค่ะ พอเปิดออกไปแล้วก็จะมี ที่นอนนะคะเป็นเป็นเตียงนะคะ เตียงเดี่ยว หก ฟุตนะคะ ซึ่งสามารถนอนได้ หนึ่งถึงสอง คนแล้วก็แถมยังมีโคมไฟไว้อีกด้วยเวลานอนกลางคืนก็สามารถเปิดโคมไฟไว้ได้นะคะ มีทั้งสองตัวเลยนะคะ ห้องนี้นะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะคะ ไว้สำหรับทำงานใครใครที่มาก็สามารถเอางานมานั่งทำนะคะ หรือถ้าคิดแบบก็สามารถเปิดดูวิวข้างนอกได้ทำงานพลางดูวิวไปพลางก็จิบกาแฟเบาๆนะคะ นี่ค่ะนี่ก็จะถ้าใครร้อนนะคะก็เอาผ้าม่านปิดได้นะคะ ส่วนทางนี้ก็ยังมีประตูหน้าต่างอีกแล้วค่ะ ก็คือห้อง connect room นะคะก็จะมีประตูหน้าต่างล้อมรอบไปเลยนะคะ สามารถดูวิวได้ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูห้องต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นห้อง standard นะคะ ซึ่งห้อง standard นี้จะอยู่ในราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาทค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ของห้องนี้นะคะ ก็จะมี สาม เตียงนะคะ ซึ่งขนาดเตียงนี้ก็อยู่ใน สามจุดห้า ฟุตนะคะ แล้วก็ในแต่ละเตียงเนี่ยคือเขาจะให้ ผ้าเช็ดหน้าแล้วก็ผ้าเช็ดตัวแต่ละชุดเลยนะคะ แล้วก็เขาจะตั้งพับผ้าเช็ดหน้าแล้วก็ผ้าเช็ดตัวอย่างนี้นะเพื่อความสวยงามของห้องนะคะ เมื่อลูกค้าเข้ามาแล้วรู้สึกว่าอยากจะเข้ามาพักห้องนี้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องกระจกนะคะ ส่วนข้างในก็จะมีผ้าม่านนะคะ ถ้าถ้าเข้าไปแล้วคือต้องเอาผ้าม่านปิดเพื่อปิดกระจกนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูหน้าต่างนะคะ สามารถมายืนมองดูชมวิวข้างนอกได้นะคะค่ะ และทางนี้นะคะก็จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกนี้ก็จะมีครบทุกวงจรทุกห้องเหมือนกันทุกห้องเลยนะคะ ค่ะส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะมีโซฟาที่นั่งนะคะจะมีทั้งโซฟาเล็กแล้วก็โซฟาใหญ่นะคะ โซฟาเล็กนี่ก็สามารถมานั่งเล่นมานั่งคุยกันเอาอาหารมากินก็ได้หรือมานั่งจิบกาแฟเบาๆก็ได้นะคะ แล้วก็มีทั้งโคมไฟแล้วก็โทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์นี้เมื่อมีปัญหาอะไรก็สามารถกริ๊งกิ้งโทรไปหาหน้า front ได้นะคะ หน้า front จะรับทันทีเลยค่ะ แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างนะคะของห้องนี้นั่นก็คือกรอบรูปค่ะกรอบรูปของเมืองปัตตานีนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่อยากจะของเมืองสนใจของเมืองปัตตานีนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ code นี้ได้นะคะ เพราะว่าใน คิว อาร์ code นี้ก็จะมีวิดีโอที่เกี่ยวกับเมืองปัตตานีนะคะ แล้วก็ห้องทุกห้องก็จะมีกรอบรูปมีรูปภาพแล้วก็มีสแกน คิว อาร์ code ทุกห้องนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ ค่ะห้องนี้นะคะก็เป็นห้อง Suite Luxury นะคะ ซึ่ง Suite Luxury ก็อยู่ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วก็จะเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ ซึ่งขนาดเตียงนี้ก็อยู่ในขนาดที่ หก ฟุตนะหกฟุตนะคะ เหมาะสำหรับผู้เข้าพัก หนึ่งถึงสอง คนค่ะ แล้วก็จะมี ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวให้สองให้สองชุดนะคะ แล้วก็ห้องนี้คือจะกว้างกว้างขึ้นมาหน่อยนะคะ เหมาะคุ้มกับราคามากๆนะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำกระจก แล้วก็จะมีผ้าม่านเหมือนกันนะคะและนี่นี่ก็จะเป็นตู้นะคะ ตู้ไว้สำหรับใส่เสื้อผ้านะคะ ห้องทุกห้องก็คือก็จะมีตู้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นกรอบรูปเป็นรูปนะคะของไอเวค่ะ ซึ่งห้องนี้มีปมีป้ายชื่อหน้าประตูว่าชื่อห้องไอเวค่ะ สามารถสแกน ไลน์ คิว อาร์ Code เข้าไปดูที่วิดีโอที่เกี่ยวกับไอเวได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกนี้ก็จะครบทุกวงจรครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแก้วกาแฟหรือการน้ำร้อนก็มีนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นโซฟานะคะ โซฟาเล็กแล้วก็โซฟาใหญ่นะคะ สามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจมานั่งคุยเล่นหรือมานั่งคุยงานก็ได้นะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นโต๊ะเก้าอี้เหมือนกันค่ะ ไว้สำหรับมานั่งทำงานนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีงานมาทำหรืออยากจะมาทำงานอย่างเงียบสงบนะคะ สามารถเอางานมานั่งทำตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าห้องนี้เงียบสงบแล้วก็ใหญ่คุ้มกับราคา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มากๆเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูห้องอื่นนะคะ ไปดูว่าห้องอื่นจะราคาเท่าไหร่แล้วก็มีความแตกต่างกับห้องนี้ยังไงค่ะตามมาเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องดีลักซ์นะคะ ห้องดีลักซ์จะมีสองประเภทนะคะ จะมีทั้งเตียงคู่และก็เตียงเดี่ยวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องที่เป็นเตียงคู่กันก่อนนะคะ ค่ะ สิ่งแรกที่เราเปิดประตูมาเราจะเจอตู้เสื้อผ้าแบบนี้นะคะ ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ค่ะ ห้องนี้ก็คือเหมาะสำหรับผู้เข้าพักหนึ่งท่าน หนึ่งถึงสองท่านนะคะ เพราะจะมีขนาดเตียง หก ฟุตจำนวนหนึ่งเตียงค่ะ ค่ะ จุดเด่นของของห้องดีลักซ์ก็คือจะมีผ้าม่าน เอ่อ จะมีวิวที่ดูได้แบบนี้นะคะ วิวสวยมากค่ะ สามารถดูตึกได้แบบนี้ค่ะ ค่ะ แต่ไม่สามารถเปิดประตูได้ เปิดหน้าต่างได้นะคะ ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีทั้งทีวี แล้วก็กาน้ำ แล้วก็ตู้เย็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีน้ำจำนวนสองขวดให้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีไดร์เป่าผมให้ด้วยค่ะ สำหรับสาวๆที่ชอบเดินทางไม่ต้องพกพามาแล้วนะคะ เรามีเราเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเตียงนุ่มมากเลยค่ะทุกคน หมอนก็นุ่มมาก สามารถนอนนอนสบายแน่นอนค่ะ หลับสบายแน่นอนค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีโคมไฟแบบนี้ค่ะ โคมไฟสวยมากค่ะ โรแมนติกมาก ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำจะเป็นกระจกแบบนี้นะคะ แต่เราสามารถปิดผ้าม่านได้ค่ะ
One hour later.
ค่ะ อันนี้ห้องสุดท้ายที่เราจะมารีวิวนะคะ ก็คือห้องจันทพรนะคะ ค่ะ สิ่งแรกที่เราเปิดประตูเข้ามาเราก็จะเจอโซฟาให้นั่งแบบนี้นะคะ เป็นโซฟานุ่มมากค่ะ สามารถนั่งคุยหรือนั่งจิบกาแฟได้ค่ะ ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องที่มีขนาดขนาดเตียง สามจุดห้า ฟุตจำนวน สี่ เตียงนะคะ เหมาะสำหรับผู้เข้าพักจำนวน สี่ ท่านนะคะ ค่ะ สามารถมาเที่ยวเป็นครอบครัวหรือว่ามาพักเป็นเพื่อนเป็นแก๊งอะไรแบบนี้ก็ได้ที่ไม่อยากแยกห้องกันอยู่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทุกห้องก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบนี้นะคะ ก็จะมีทีวีกาน้ำ มีน้ำในตู้เย็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้ใส่เสื้อผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถเปิดดูวิวได้ด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำห้องนี้ก็จะมีความแตกต่างจากห้องอื่นนะคะ ก็คือจะมีกระจกกั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทุกห้องก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นแชมพูเจลอาบน้ำหมวกคลุมอาบน้ำนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องสุดท้ายที่เราจะมารีวิวนะคะ ก็คือที่โรงแรม at N Y R U นะคะ
ค่ะ แล้วเราก็ได้พาไปดูห้องพักความแตกต่างของห้องพักทั้งหมด สี่ ประเภทแล้วนะคะ ซึ่งใน สี่ ประเภทนี้ก็จะมี Standard Deluxe Connect Room แล้วก็ Suite Luxury นะคะ ซึ่งประเภทแรกนั่นคือประเภท Standard นะคะ ซึ่ง Standard นี่มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ห้องนะคะ Standard ก็จะราคาเริ่มต้นที่ หกร้อย บาทค่ะ แล้วก็หกร้อย บาทนี่ก็อยู่ก็จะมีทั้งหมด สอง เตียงนะคะ เป็นเตียง สอง เตียงเตียงคู่นะคะ แล้วก็ของราคา เจ็ดร้อยแปดสิบ นะคะ ก็จะกว้างขึ้นมาหน่อยนะคะ จะมีทั้งเตียงเดี่ยวแล้วก็เตียงคู่นะคะ แล้วก็อีกราคาหนึ่งที่จะกว้างมากกว่าเดิมนั่นก็คือราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สาม เตียงค่ะ แล้วก็ส่วนแบบที่สองก็คือ Deluxe นะคะ
ค่ะ ห้องดีลักซ์ก็จะมีทั้งสองแบบเหมือนกันค่ะ มีทั้งเตียงคู่และก็เตียงเดี่ยวค่ะ จะมีแค่ราคาเดียวก็คือ แปดร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ห้องดีลักซ์จะมีจุดเด่นก็คือมีหน้ามีประตูหน้าต่างที่เป็นบานใหญ่สามารถเปิดดูวิวได้ แต่ไม่สามารถเปิดหน้าต่างได้นะคะ
ค่ะ ประเภทที่สามค่ะ
ค่ะ ประเภทที่สามนะคะ ก็จะเป็นห้อง Connect Room นะคะ ห้อง Connect Room มีทั้งหมดสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งก็จะเป็นห้องมีสามเตียงนะคะ ราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ และประเภทที่สอง เอ๊ะและแบบที่สองนะคะ ก็จะมีเตียงขนาดเท่าไหร่คะ
เป็นประเภทที่สองคือจะเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ แล้วก็จะเป็นทะลุออกมาได้เป็นเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ มันความแตกต่างก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ส่วนประเภทที่สี่ค่ะ
ประเภทที่สี่นะคะก็คือห้อง Suite Luxury นะคะ ห้อง Suite Luxury จะมีสองแบบนะคะ จะมีทั้งที่เป็นเตียงเดี่ยว เตียงเดี่ยวราคา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท ก็คือจะมีความกว้างแล้วก็มีโต๊ะทำงานให้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีประประเภทที่สองนะคะก็คือที่เป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท ก็จะก็คือห้องนี้นะคะก็คือมีทั้งหมดสี่เตียงค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือความแตกต่างของห้องของห้องพักของโรงแรม at INN YRU นะคะ เป็นไงล่ะคะ มันน่าพักมากๆเลยใช่ไหมคะ และโรงแรมนี้นะคะก็เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ถึงแม้ว่าโรงแรม at INN YRU เนี่ยจะตั้งอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะ แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนในของมหาวิทยาลัยนะคะ คนนอกหรือนักท่องเที่ยวที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถเข้ามาพักโรงแรมนี้ได้นะคะ เพราะโรงแรมนี้ยินดีให้ใช้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อทางเบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือช่องทางออนไลน์ตามนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ อ๋ออ๋อลืมบอกค่ะ ขอฝากทุกคนไปติดตามช่อง YouTube เอ็น ทู วาย ของพวกเราด้วยนะคะแล้วก็แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือ
ค่ะ
Facebook Fanpage ของ เอ็น ทู วาย นะคะ เดี๋ยวเราจะมีเดี๋ยวเราจะมีอะไรอัปเดตมาใหม่ๆนะคะ รอติดตามกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย